นุ่น วรนุช เซ็ตนี้สวยไม่ไหว แฟนเด็กพร้อมใจแห่ชม สวยสะกดทุกสายตาตลอดกาลเลยล่ะค่ะ สำหรับนางเอกหน้าหวานสาวสวยขวัญใจชาวไทย นุ่น วรนุช ภิรมย์ภักดี ที่ล่าสุดขอมาในลุคเรียบหรูดูแพง ซึ่งก็เป็นอีกสไตล์ที่แฟนคลับต่างชื่นชอบ เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความสวยเปลืองกันถล่มทลายเลยล่ะค่ะ และด้านเหล่าแฟนเด็กในละครก็แห่กันมาชมเพียบเหมือนกันเลยล่ะค่ะ ทั้งก็อตจิรายุจากกระเช้าสีดา หรือหนุ่มจอร์จ เวอาห์ แสงเงินจากเกมรักเอาคืน ก็เข้ามาชมพร้อมกับบอกว่าพี่นุ่นสวย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ